ส่วนกรณีนี้นะคะเป็นความคืบหน้ากรณีของเซียนไก่ชนค่ะที่ยิงคู่อริกระทั่งเสียชีวิตในพื้นที่ปทุมธานีช่วงบ่ายวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดฝ่ายปกครองมีการสั่งปิดบ่อนไก่นี้ชั่วคราวแล้วนะคะพบชนวนเหตุมาจากการเกทับราคาพนันกันแล้วก็เคยทะเลาะกันมาก่อนขณะนี้ตำรวจนำตัวฝากขังทันทีย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ สิ้นเสียงปืนทุกคนที่อยู่ในสนามไก่ชนณตอนนั้นก็ตกใจกันมากเลยนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสนามไก่ชนมงคลชัยในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่นายธนวัฒน์อายุ 55 ปีผู้ก่อเหตุใช้ปืนยิงนายกฤษดาอายุ 54 ปีระหว่างที่กำลังมีการแข่งขันชนไก่ทำให้นายกฤษดาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาหลังจากเกิดเหตุตำรวจสามารถที่จะคุมตัวนายธนวัฒน์พร้อมด้วยปืนขนาด.357 ที่ใช้ก่อเหตุซึ่งนายธนวัฒน์เองก็รับสารภาพบอกว่าเคยมีเรื่องไม่พอใจกับผู้ตายก่อนอยู่แล้วกระทั่งวันเกิดเหตุก็เกิดมีปากเสียงกันรุนแรงจึงยิงใส่ผู้ตายเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งจังหวะที่ตำรวจคุมตัวนายธนวัฒน์เพื่อที่จะไปขออำนาจศาลจังหวัดปทุมธานีฝากขังผลัดแรกเขาก็เอาแต่นั่งก้มหน้าและยกมือไหว้เมื่อทีมข่าวถามว่าอยากจะขอโทษผู้เสียชีวิตไหมผู้ต้องหาตอบสั้นๆบอกว่าขอโทษ
โทษครับขอโทษฆ่าตัวตายทั้งหมดเหรอ
อ๋อเฮียแค้นมานานแล้วเหรอครับ
ปัญหาเกิดจากอะไรครับเฮีย
ทำไม
เขาพูดอะไรอ่ะ
เราต้องพกปืนไปครับผม อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับเฮีย
พี่ตีพูดว่าอะไรนะ
ก็พูดได้ประโยคเดียวว่าผมไม่ประสงค์ให้ข่าวขอโทษครับขอโทษครับนะคะขณะที่ในอำเภอเมืองปทุมธานีได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็พบว่าสนามชนไก่แห่งนี้มีการขออนุญาตเปิดใช้สถานที่เล่นพนันไก่ชนถูกต้องแต่หลังเกิดเหตุตามอำนาจของฝ่ายปกครองได้มีคำสั่งปิดสนามไก่ชนที่เกิดเหตุชั่วคราวพร้อมกับตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากนั้นก็จะมีมาตรการเอาผิดตามขั้นตอนต่อไปค่ะซึ่งทางจังหวัดจะพิจารณาเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยตอนนี้ก็ปิดชั่วคราวไปก่อนนะคะ
บอกไม่ประสงค์ให้ข่าว ครับ
ครับ
นี่พอไปดูย้อนภาพตอนที่เกิดเหตุเนี่ยน่ากลัวตอนที่ตอนก่อนเกิดเหตุคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยนะที่อยู่ในบ่อน
นี่
ค่ะ
นี้นั่นก็หนีกันโกลาหลหนีตายนะ
ใช่ค่ะ
นี่เหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าสมมติไม่มีปืนอยู่ในมือนะ
ครับ
ก็ไม่เกิดเหตุร้ายนะครับไม่บานปลายแบบนี้